ขอพระราชทานกราบบังคมทูล พระกรุณาทรงทราบ ฝ่าละอองธุลีพระบาท เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท วันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ข้าพระพุทธเจ้า พลโทวิรัตนาคจู ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบก พร้อมด้วยข้าราชการและครอบครัว ต่างมีความปิติยินดี ในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมี ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงอุทิศพระวรกาย ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นที่ประจักษ์แก่ผองพระสงฆ์นิกร ประทับอยู่ในใจพระสงฆ์นิกรตลอดมา ในโอกาสนั้นเป็นมงคลยิ่งนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออานุภาพของคุณพระศรีรัตนตรัย พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช ตลอดจนพระเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ ได้โปรดดลบันดาลอภิบาลและประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ มีพระราชประสงค์สิ่งใด ขอจงสำเร็จดั่งพระราชฤทัยปรารถนา มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน สถิตเป็นมิ่งขวัญของพระสงฆ์นิกรชาวไทย ตราบกาลนานเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม